สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อไอ้มันดำเลยลูก stop ตอนนี้นะคะเราก็ซื้ออ่าปิ้งไก่ให้เด็กน้อย ลูกลูกไส้คุณแม่ปุ้ยนะคะ ก็มาอุดหนุนแม่ปุ้ยนะคะ มาอุดหนุนแม่ปุ้ยแล้วก็จะเอาโครงไก่ให้เด็กน้อยนะคะ ต้องถ่ายให้แม่ได้ห้านาทีนะลูกนะคะ แม่ปุ้ยเป็นขายโครงไก่เราก็จะมาอุดหนุนนะคะ เอาไปให้ลูกคือกันเจ
บ่ไปต้มเขา
อ๋อไปต้มเขาอ่ามาลูกมาตัวไหนยังไม่ได้กินเมื่อกี้ตัวนี้กินหรือยัง ตัวนี้กินหรือยังนี่ เมื่อกี้ตัวไหนนี่ ตัวนี้เหรออ่ามาลูกมา เมื่อกี้ตัวไหนได้กิน ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ป้าคือกินแต่แซ่บทะลูกอย่าหย่ำมือแม่เด้อมานี่ไหม no
จ้าจ้า
อุ้ย stand up stand up อ่ะใคร stand up ได้จะให้กิน เออ เก่งมาก
ไม่เปิดเบียร์ เฮ็ดให้มันหยามอีกแล้ว
stand up อ๋อ ก็ดูแลเขาหลั่นลา เอฟ ซี มากระดอ ดูแลลูกๆกันสิอ่าเมื่อเช้าตับไม่นึง อันนี้สิบบาทแมันบ่
พอจ้าอันอันอัน
สิพาออกไปได้นี่
คือบ่ พาไปใส่
ไปตำบักหุ่งเที่ยงเหรอแม่
เอา
เอาขี่รถเก๋งไปยั่วๆแล้วเนาะ ไปตำข้าวเดี๋ยวนึงแม่เนาะไปเอาหน่อไม้น่ะเปียง
เออ เออ
เออมันสิเป็นหยัง
หาเสียม เดี๋ยวเอาเสียมกันถ้าพี่ต้มอยู่หุ่นเนาะ
เออเข้าไปต้มอยู่ผุนเลย ไปต้มอยู่ผุนเลยจ้าเสียมขอยมี ฉันมีสูแนวได้เมแต่สิไปเอาเสียมใส่ค่ะ
น้ำแม่จอย
พี่ เอาฉันมันมีทุกอย่าง
เลิศค่ะอยู่นี่แหละ
เออ ตอนนี้นะคะ แม่ปุ้ยกำลังจะปาไปเอาหน่อไม้ เราจะไปที่ครัวกลางชุมชนยูทูบเบอร์ เราจะตามแม่ปุ้ยนะคะ แม่ปุ้ยเพิ่นสิไปตำบักหุ่งให้อ่าพี่ๆเอ่อเออน้องๆยูทูบเบอร์กินจ้า แม่ปุ้ยจะไปเอาหน่อไม้หวานนะคะ ไปตำส้มตำให้กับนะคะลุงพลป้าแตนกินนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นมาบ่บุนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้า เราจะพาไปดูแม่ปุ้ยนะคะ แม่ปุ้ยจะเอาหน่อไม้นะคะ
ได้แล้วหนึ่งนะคะได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่ง โอ้ยแจ้งอ่านแจ้งเตือนมาแล้วนะคะ รายจ่ายอินเทอร์เน็ตรายเดือนมาแล้วนะคะ เขาเจ้าแจ้งเตือนมาแล้ว
โอ้ยหอน
หน่อไม้อีหยังจ้านี่
ทำไมหวาน
หน่อไม้หวานนะคะ ได้แล้วหนึ่งนะคะ
โอ้ยสวยตัวนี้นะ แบบ
สวยนะคะ
แก่ๆนั่น
เสียมเคซี่ก็มีนะคะ
โคตรผู้มนไปทางผมที่ซี่
มีสุย ฮะ
มนไปทางผมไปเบิ้งอีก
ไปหมุนจะเสียย่างหมุนติมา
ย่างไปนี่ย่างไปหาก่อน
ไม่สิบ่ซัว ไม่สิบ่ซัวเตรดหนูติ
โอ้ย
อ้าย เอ้ย เอฟ ซี คะต้นมันพันธุ์เดียวกันบ่แม่นี่
เดียวกันเบิร์ด
อันเดียวกันเบิดเลย แม่ปุ้ยเพิ่นพามาหาหน่อไม้จ้าเพิ่นจะเอาไปให้อั่นอ่าพี่ๆยูทูบเบอร์น้องๆยูทูบเบอร์กินจ้านะคะตำบักหุ่งให้ลุงกับป้ากินนะคะหน่อไม้หวานเอาไปเผาอร่อยมากค่ะแม่ปุ้ยเพิ่นเลิศแฮง
กินเลยก็ได้ไม่ได้ต้องเผาก็ได้
ใช่กินดิบเลยก็ได้หมดแล้ว
เออถ้ามีก่อนนี่เดียวนะ
มันเขาเจ้ามาลักของเจ้าติจั่งบ่มี
ผู้ใดสิมาลัก
ผู้ชาย
เออให้มันมาโหลดผู้ชายนะ
อ๋อให้หน่อไม้
แม่ไม่กลัวค่ะสำหรับผู้ชายไม่ไง
<laughs> เอาเลิกๆแม่เลิศๆแม่ปุ้ยพามาสับหน่อไม้นะคะแม่ปุ้ยจะไปตำส้มตำให้กินได้แล้วสามหน่ออันแม่นหยังนั่นนะนั่นไหมก้อนเห็ดหยังนั่นนะ
ใส่ดูนี่
นั่นเห็ดหยังนั่น
โอ้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้นี่นะฮะต้นไม้เพิ่นไป
พูนพูนน่ะบ้าพูนดิ
ใส่
พูนน่ะมันอันเดียวกันบ่
เดียวกันเบิด
เลิศพูนน่ะ
ป้าดเฮาสิบ่กินแต่หน่อไม้เนี่ยบ่มื้อนี้
บ่เป็นหยังเลิศแม่ จุพูจิพิ
<laughs> เออ
นะคะ
เอาตัวนี้ก่อนปุ๊บจับอันมัน
หืมเลิศบ่ฉันมีฮอดเสียม
หลายหลายก็ละงืดเอามาไว้เฮ็ดหยัง
อ้าวฉันเสียหญ้าแหมฉันสิซื้อมาเสียหญ้าแหมฉันมาพักฉันก็เสียหญ้าอยู่หม้องพักฉันแหม
อ๋อ จะเป็นสะอาดเนาะพ่อ
เออ
พ่อปะมั่งกัด
ว่าเก็บก่อนเก็บเอาก่อนนะคะ เอฟ ซี เก็บช่วยแม่ปุ้ยก่อนนะคะไป
ไปออกไปทางผม
ออกไปทางไหน
นี่มนไป
<laughs> ออกทางไหนแม่
เขาป้ากระดงไป
<laughs>
ไปเลยเจ้าเรื่องนี้ไป
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วหน่อไม้นะคะได้หน่อไม้แล้วแม่หาล้างก่อนบ่
ล่างเลยเนาะ
ล้างก่อนนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเอาใส่ชามเออชามนี้ก็อิ่มดอก
โอ้ยอิ่มโพด
เลิศ
ตารางนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ล้างแล้วก็ใส่ถุงนะคะเดี๋ยวไปตำไปยุบผลหอดผลเท่ากันย้ำเนาะ
จ้า
เท่ากันย้ำมันแล้วเท่ากันลวกนิดนึงเท่ากันลวกเป็นอันนั้นเท่าบนลวกเป็นนอเอาคือบ่เอามักอันนั้นซันเอามักอันนั้นใช่ไหม
อืม มีแล้ว
มักอันนั้นมาเอิร์กนี่ไหม
แม่นมีแล้วอยู่พู้นมีแล้วจ้า
โอเคฉันมีแล้วนะบ่อ่ะ
ไปได้แล้วแล้วก็ใส่ถุงเราจะพาแม่ปุ้ยนะคะ
ไปแล้วสิ
นะครับไปทานข้าวเที่ยงไปกินข้าวเที่ยงที่นู่นนะคะไปตำส้มตำที่นู่นนะคะเที่ยงแล้วนะคะน้องเคซี่ก็จะเข้าครัวตำส้มตำให้พี่ๆยูทูบเบอร์กินนะคะ
เสียมขึ้นรถ
เอา
สิลืม
ลืมเสียมค่ะนี่ เลิศ
เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวแป๊บนึงใส่หมวกเพราะว่าจะไปทำการแกงต้มไปแล้วต้องมีหมวกค่ะ
จ้าสะอาดสะอาดเลิศ แม่ปุ้ยมาแล้วนะคะแม่ปุ้ยจะไปตำส้มตำ ให้ลุงกับป้ากินนะคะลุงป้าไม่มาพี่ๆยูทูบเบอร์น้องๆยูทูบเบอร์ก็จะได้กินกันนะคะไม่ยังแม่
อันนี้น่ะ อันนี้ปลาน่ะ
ปลาล่าสุดพี่บอกติ
โอ้
เราได้หน่อไม้นะคะ
แล้วก็ปลาร้าสดตัว
ปลาร้าส่วนตัวนะคะมีหอดปลาร้าส่วนตัวด้วยวันนี้ปลาร้าส่วนตัวชุมสำหรับชุมชนยูทูบเบอร์แม่ปุ้ยจัดให้ค่ะ
จ้าปกติแล้วบ่จัดเด้ออันนี้
เออแต่งตัวสะอาดสะอ้านเฮ็ดดีเฮ็ดเลิศ นะคะคุณนา ยิ้มสวย นะคะ แม่ปุ้ยนะคะ ยินดีต้อนรับแม่ปุ้ยขึ้นรถจ้ะ
เอาอีไหนอีไหน
รับสายก่อน
สาย
สำหรับ
ชุดทอดข้าวเท้าขึ้นรถ
<laughs>
ผู้ใดว่าอ่อนอัวฉันไปเลยนี่
จ้า เรมาอ่อนอัวแม่ปุ้ยเฮา
ฮัลโหล
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ
ผู้ใด